สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพามาติดตามหัวใจสำคัญในการกินอาหารเพื่อให้สุขภาพดีในขณะเดียวกันคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีคำตอบมาเฉลยนะคะว่าจริงๆแล้วการทำ ไอ เอฟ ช่วยลดน้ำหนักช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามโครงการดีๆของสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพไทยที่เข้าร่วมสนับสนุนในโครงการไม่เทรวมเพราะต้องการให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่มากขึ้นพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลราชวิถีจัดกิจกรรมเปิดวอลวิ่ง The Ambulance Run สองพันยี่สิบสาม เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลราชวิถี สนใจสมัครออฟไลน์ที่ลานน้ำพุหน้าอาคารสิรินธรโรงพยาบาลราชวิถี หรือลงทะเบียนออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วพบกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนเบญจกิติค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวลด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ คุณผู้ชมขาพูดถึงการมีสุขภาพดีจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถสร้างได้ด้วยตนเองนะคะหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เราทำได้นั่นก็คือเลือกการกินอาหารที่ดีเพื่อสุขภาพเป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วละค่ะแต่ว่าหลายครั้งหลายหนเหมือนกันนะที่เราเนี่ยลืมพลั้งเผลอหรือว่าละเลยเพราะมองเฉพาะเพียงแค่ความอร่อยตรงหน้าเท่านั้นเองดังนั้นในวันนี้เราลองกลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดจะต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีเราควรจะเลือกกินอย่างไรไปติดตามด้วยกันค่ะ การกินอาหารเพื่อสุขภาพคือการเลือกกินอาหารให้หลากหลายและครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมซึ่งจะส่งผลทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันการกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงและลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคเบาหวานและโรคมะเร็งค่ะหัวใจสำคัญของการกินอาหารเพื่อสุขภาพนั่นคือการกินให้ได้พลังงานเทียบเท่ากันกับปริมาณพลังงานที่ร่างกายเผาผลาญไปซึ่งปริมาณพลังงานที่ควรได้รับต่อวันนั้นจะแตกต่างกันไปตามเพศช่วงวัยและกิจกรรมที่ทำค่ะผู้ชายอายุ สิบเก้าถึงหกสิบ ปีควรได้รับพลังงาน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ส่วนผู้หญิงอายุ สิบเก้าถึงหกสิบ ปีควรได้รับพลังงาน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยมีการสรุปหลักโภชนบัญญัติซึ่งใช้เป็นแนวทางในการกินอาหารเพื่อสุขภาพดังนี้ค่ะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่และดูแลน้ำหนักตัวร่างกายของเราต้องการสารอาหารหลักได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันมาใช้เป็นพลังงานและให้เซลล์ต่างๆนำไปใช้รวมทั้งสารอาหารรองอย่างวิตามินและแร่ธาตุเพื่อช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายโดยกินอาหารให้ครบห้าหมู่และเปลี่ยนชนิดอาหารให้มีความหลากหลายในแต่ละมื้อและได้รับสารอาหารครบถ้วน โดยปริมาณการกินอาหารเพื่อสุขภาพแต่ละประเภทนั้นอาจใช้ธงโภชนาการเป็นเกณฑ์เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติซึ่งมีการแบ่งระดับชั้นของอาหารแต่ละกลุ่มตามความจำเป็นที่ร่างกายควรได้รับดังนี้ ขั้นที่หนึ่งกลุ่มข้าวและแป้งให้กินวันละ แปดถึงสิบสอง ทัพพีขั้นที่สองกลุ่มผักและผลไม้กินวันละ สี่ถึงหก ทัพพีและกินผลไม้วันละ สามถึงห้า ส่วนโดยผลไม้หนึ่งส่วนนั้นจะเท่ากับกล้วยหอมครึ่งผลส้มเขียวหวานหนึ่งผลใหญ่หรือผลไม้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หกถึงแปด คำ ขั้นที่สามกลุ่มเนื้อสัตว์และนมควรกินเนื้อสัตว์วันละ หกถึงสิบสอง ช้อนกินข้าวและดื่มนมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ขั้นที่สี่กลุ่มน้ำมันน้ำตาลเกลือกินแต่น้อยเท่าที่จำเป็น กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ ข้าวเป็นอาหารประเภทแป้งที่ให้พลังงานและเป็นอาหารหลักของคนไทยซึ่งให้คาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเป็นหลักค่ะเราควรต้องเลือกกินข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีเช่นข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือเนื่องจากมีสารอาหารมากกว่าข้าวขาวที่ผ่านการขัดสีแล้วนอกจากการกินข้าวก็อาจจะเลือกกินอาหารประเภทแป้งชนิดอื่นที่ให้คาร์โบไฮเดรตทดแทนเช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนบะหมี่ขนมปังเผือกและมันเพื่อความหลากหลายในมื้ออาหารนั่นเอง กินผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่มีความจำเป็นต่อร่างกายโดยส่วนมากผักและผลไม้มักจะให้พลังงานต่ำจึงอาจช่วยในการควบคุมน้ำหนักลดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจมะเร็งและโรคหลอดเลือดสมองในหนึ่งวันเราควรต้องกินผักและผลไม้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัมหรือประมาณ สอง ทัพพีค่ะทั้งนี้ควรต้องกินผักผลไม้ให้หลากหลายตามฤดูกาลซึ่งจะช่วยทำให้ได้รับคุณค่าที่เพียงพอและลดการสะสมของสารเคมีหลีกเลี่ยงการกินผลไม้ที่มีรสหวานจัดเช่นทุเรียนลำไยและขนุนซึ่งในหนึ่งสัปดาห์เราควรต้องกินผักผลไม้ครบห้าสีเนื่องจากแต่ละสีนั้นจะประกอบไปด้วยคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นต้านอนุมูลอิสระบำรุงสายตาบำรุงหัวใจและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเอง กินเนื้อปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำโดยเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือติดมันน้อยที่จะช่วยลดการสะสมของไขมันในร่างกายได้และปลาทะเลเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่ารวมถึงปลากระพงที่จะทำให้ร่างกายได้รับไอโอดีนที่ช่วยป้องกันโรคคอหอยพอกและอุดมไปด้วยโอเมก้าทรีที่ช่วยบำรุงสมองหรือเลือกกินถั่วและธัญพืชต่างๆสลับกันไปกับเนื้อสัตว์ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนและสารอาหารต่างๆมากขึ้น ไข่เป็นอาหารที่ให้โปรตีนวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่ไม่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงควรจะรับประทานไข่วันละหนึ่งฟองส่วนผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงควรจะรับประทานสัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟองค่ะ ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยนมมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงทำให้เด็กมีร่างกายเติบโตสมวัยและชะลอการเสื่อมของกระดูกในวัยผู้ใหญ่โดยเด็กและหญิงตั้งครรภ์นั้นควรจะดื่มนมวันละ สองถึงสาม แก้วผู้ใหญ่และผู้สูงอายุควรต้องดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วโดยนมหนึ่งแก้วจะเท่ากับ สองร้อย มิลลิลิตร กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร ไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายช่วยละลายและดูดซึมวิตามินหลายชนิดค่ะแต่ว่าการกินไขมันมากเกินไปก็อาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงและเกิดโรคอ้วนได้เพราะฉะนั้นเราควรต้องเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันและนมพร่องหรือขาดมันเนยหลีกเลี่ยงขนมหวานที่มีไขมันทรานส์ปรุงอาหารด้วยการต้มหรือนึ่งแทนการผัดและทอดเลือกใช้น้ำมันพืชเช่นน้ำมันถั่วเหลืองและน้ำมันรำข้าวที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในการทำอาหาร หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด การกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้เราจึงควรต้องจำกัดปริมาณการกินน้ำตาลในแต่ละวันโดยเด็กและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินวันละ สี่ ช้อนชาหรือ สิบหก กรัม ส่วนวัยรุ่นและวัยทำงานไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินวันละ หก ช้อนชาหรือ ยี่สิบสี่ กรัม เพราะฉะนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยงการกินขนมหวานและน้ำอัดลมต่างๆที่มีน้ำตาลสูงค่ะ การกินอาหารที่มีโซเดียมสูงก็อาจทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้นและนำไปสู่โรคไตโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาได้โดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราต้องการโซเดียมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน การหลีกเลี่ยงการกินเค็มอาจทำได้ด้วยการชิมก่อนปรุง สังเกตปริมาณโซเดียมจากฉลากโภชนาการ หลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปและอาหารหมักดอง กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน ไม่เพียงแค่กินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ แต่การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนั้น เราควรต้องคำนึงถึงความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย เพื่อป้องกันการท้องเสียและโรคระบบทางเดินอาหารจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรค โดยกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ สังเกตวันหมดอายุ สภาพบรรจุภัณฑ์ กลิ่น และรสของอาหารก่อนกินทุกครั้ง ถ้าเกิดมีความผิดปกติ ไม่ควรจะนำมากินต่อค่ะ งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานจะส่งผลเสียต่อระบบความจำ ระบบประสาทและระบบเลือด ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคตับ เช่นเดียวกับการสูบบุหรี่ที่ทำให้ร่างกายได้รับสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แล้วอาจจะนำไปสู่โรคหัวใจ โรคปอด และโรคมะเร็ง ดังนั้นจึงควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ด้วย สุขภาพกาย สุขภาพใจ ดูแลอย่างไรให้ห่างไกลโรค ติดตามข้อมูลได้เป็นประจำในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตอนนี้พักกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของภาวะน้ำหนักเกิน รวมถึงการทำ ไอ เอฟ ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วยลดน้ำหนักช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ กับคุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุล สักครู่เดียวค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลโรคในขณะเดียวกันจะมาแนะนำถึงนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสแล้วก็อ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาอธิบายถึงภาวะน้ำหนักเกิน รวมถึงจะมีคำตอบมาให้เราด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วการทำ ไอ เอฟ สามารถที่จะลดน้ำหนักลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ไปติดตามข้อมูลด้วยกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดรอรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมีคำถามที่ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วค่ะ มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่า ไอ เอฟ เนี่ยลดน้ำหนักได้จริงหรือนะคะ ไอ เอฟ ก็ย่อมาจาก Intermittent Fasting Intermittent ก็คือว่า Fasting แปลว่าอดอาหาร Intermittent ก็เป็นช่วง การอดอาหารเป็นช่วงเวลาเนี่ย ในในหนึ่งวันเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือคำว่าช่วงเวลาเนี่ยทางการแพทย์ให้ทำ intermittent fasting เนี่ย หมายความว่าอดอาหารไม่ทานอะไรเลยเนี่ยอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราอดได้ตั้งแต่ สิบสอง ชั่วโมงไปจนถึง มันก็ต้อง สิบสอง ที่อด สิบสอง ที่มีมีอาหารตกถึงท้อง หรือว่าจะเป็น สิบหก ชั่วโมงกับ แปด ชั่วโมง คือกิน แปด ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงไม่กินเลย หรือจะยืดกว่านั้นเป็น สิบแปด ชั่วโมงกับอีกเท่าไหร่คะ สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม สิบแปด ชั่วโมงกับอีกสิบกับอีก หก ชั่วโมงที่กินไม่กิน สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยคือเรายิ่งยิ่งเอ่ออดอาหารได้นานเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีการซ่อมแซมตัวเองได้ ตรงนี้เป็นความจริงนะคะ เมื่อมีการซ่อมแซมเนี่ยน้ำหนักก็จะลดลงและสุขภาพทั่วไปก็จะดีขึ้นด้วย ง่ายๆเราคิดถึงเอ่อ เอ่อหลักการที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้พระสงฆ์ปฏิบัตินะคะ ก็คือการทานฉันอาหารเฉพาะมื้อเช้าหรือมื้อเพลเนี่ย แล้วหลังจากเที่ยงไปแล้วก็ไม่ทานอะไรเลย ไปจนถึงเช้าวันใหม่ อันนี้ก็คือ intermittent fasting ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยพบแล้วว่าช่วยช่วยได้จริงๆค่ะ เพราะช่วงที่เราอดอาหารเนี่ยค่ะ ร่างกายจะเริ่มเหมือนกับ เวลาที่เรากินอยู่ตลอดเนี่ยร่างกายก็ต้องคอยทำงานเป็นโรงงานผลิต พลังงานที่เรากินเข้าไปมามาทำงานตลอดเวลากับอาหารที่เราป้อนเข้าไปพอเราหยุดกินเนี่ยร่างกายได้พักก็เริ่มมีการทำห้าสอนะคะเก็บกวาดสิ่งที่มีอยู่ของเก่าๆเอามาใช้บ้างแล้วก็ทำความสะอาดระบบทั้งหมดเขาเรียกว่า autophagy ก็คือมีการซ่อมแซมตัวเองนะคะกำจัดเซลล์ที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองให้สะอาดใหม่ก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นเพราะเรามีเวลาที่จะได้ดูแลตัวเองหลายๆคนก็คือน้ำหนักก็จะเริ่มลดแล้วก็ทำให้ร่างกายสบายตัวมากเลยค่ะคนที่ได้ทำเนี่ยจะรู้เลยโดยเฉพาะบางท่านที่มีโอกาสไปฝึกวิปัสสนาไปเข้าค่ายแล้วก็งดมื้อเย็นนะคะมื้อเย็นเนี่ยทานให้เบาๆอย่างที่หมอเคยพูดเสมอว่ามื้อเช้าเนี่ยให้ทานแบบพระราชาคือทานให้อิ่มเลยนะคะเพราะเป็นช่วงที่นาฬิกาชีวิตเราเนี่ยมาที่กระเพาะอาหารอยู่แล้วช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเพราะฉะนั้นมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะว่าพลังปราณเนี่ยมาที่กระเพาะอยู่แล้วพร้อมที่จะรับอาหารแล้วไปสร้างประโยชน์ต่อร่างกายได้เต็มที่นะคะ จากมื้อเช้าไปเนี่ยก็จะทานมื้อเที่ยงหลังจากนั้นเนี่ยมื้อเที่ยงก็เป็นมื้อมื้อเจ้าชายเจ้าหญิงมื้อเช้าเป็นมื้อพระราชาคือ ปิ่นอิ่มเต็มที่กินแบบมหาเศรษฐีนะคะพอมื้อกลางวันนี่ก็เป็นมื้อเจ้าหญิงเจ้าชายก็คือกินพออิ่มนะคะกินน้อยลงกว่าเป็นพระราชามื้อสุดท้ายให้เป็นมื้อเย็นเป็นมื้อยาจกค่ะคือไม่มีจะกินคือกินให้น้อยที่สุดนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้สำเร็จแล้วไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักค่ะสุขภาพทั่วไปดีขึ้นด้วยเพราะว่าร่างกายจะเกิดการซ่อมแซมตัวเองได้ดีมากช่วงที่เราอดอาหารตรงนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆซึ่งหมอคิดว่าเป็นความฉลาดของ ของคนโบราณซึ่งทำให้มีเช่นพิธี เป็นเดือนศีลอดอะไรอย่างเงี้ยของทางทางศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็เหมือนกับร่างกายได้ได้ซ่อมแซมตัวเองได้มีเวลาพัก จากการที่ต้องบริหารอาหารที่กินเข้าไปอยู่ทุกๆวันตลอดเวลานะคะออโตเฟกีเนี่ยเป็นกระบวนการที่ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเองที่ดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆท่านเนี่ยเมื่อทำให้เป็นนิสัยเนี่ย โรคต่างๆหายไปน้ำหนักลดเบาหวานคุมได้นะคะภูมิแพ้หายไปเองเลยค่ะนี่คือความอัศจรรย์ของ intermittent fasting ซึ่งเป็นอัศจรรย์แห่งศาสตร์ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงมอบให้กับพวกเราทุกคนนะคะถ้าเราลองศึกษาพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามทุกๆอย่างเนี่ยเป็นสัจธรรมที่ดีจริงๆค่ะ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆของการแพทย์องค์รวมด้วยค่ะดอกเตอร์อรวรรณ The Miracle of Holistic Healing นะคะอัศจรรย์แห่งศาสตร์ เพื่อการบำบัดแบบองค์รวมค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำอีก ต้องห้ามพลาดค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธาน งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานรสอง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ และขอเชิญเข้าชมงานในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมอาทิการแสดงนาฏศิลป์ตามบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ละครเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขึ้นเรือนขุนช้างพานางวันทองหนี จัดแสดงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โขนเรื่องรามเกียรติ์ ชุดหุ่งน้ำทิพย์ จัดแสดงในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงหุ่นกระบอกออกตัว เรื่องพระอภัยมณี ตอนนางละเวงก่อศึก จัดแสดงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบรรเลงและขับร้องวงดุริยางค์สากล กรมศิลปากร สาธิตและจำหน่ายอาหารคาวหวานในบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สอง อาหารคาวหวานตำรับราชสกุลรัชกาลที่สอง ขนมพื้นบ้านและขนมไทยโบราณ นิทรรศการและการจัดแสดงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นิทรรศการงานผ้า อาทิผ้าลีมาบาติก หรือผ้าจวนปัตตานี ผ้าลายอย่าง ผ้าคูบัว ผ้ามอญรามัน ผ้าไทยทรงดำ ผ้ามัดย้อมเมืองสมุทรสงคราม สาธิตงานหัตถศิลป์ อาทิเครื่องแขวน มาลัย ดอกไม้ประดิษฐ์ หัวโขน เบญจรงค์ และสินค้าโอท็อปสมุทรสงคราม นิทรรศการพริกมันบางช้าง นิทรรศการผ้าย้อมสี และพันไม้ที่นำมาย้อมสี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สี่ สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หก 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 และ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก Inbox Facebook Page อุทยานรอสองคณะอาจารย์หมอแพทย์อาสาจากศิริราช รามา จุฬา โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลสามเหล่าทัพ และสถาบันโรงเรียนแพทย์อีกหลายแห่ง ร่วมในโครงการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สัญจรครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมา ณ โรงพยาบาลค่ายทหารสุรนารี ในวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีการตรวจเลือด พร้อมตรวจคลินิกพิเศษอีก สิบ คลินิก รู้ผลทุกอย่างภายในวันเดียว สนใจรีบลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า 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 รับจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งพัน รูปเท่านั้น หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ